เอาละวันหลังจะไปเก็บคนเดียวไม่ได้ <laughs> จะมีคนตามไปเก็บด้วย <laughs> ครับ
ผมบอกว่าเขาบอกว่าใช้อะไรนี่
ครับ
หน้าหล่อสวยนี่ อ๋อผมใช้ Yes I Can ครับ
ก็
แบบไหน Yes I Can เนี่ยผมก็แนะนำบอกเขาให้ใช้นี่
ครับ
พอบอกเขาเสร็จเขาบอกว่าโอ้ itu แนะนำให้พี่เขา itu ให้ผัวเขา
ได้
ให้ใช้บ้างอ่ะ
แนะนำ อยากให้ผัวหล่อ
ใช่ใช่
ระวังให้คนอยากให้ผัวหล่ออันตราย <laughs> อยากก็มีแฟนหล่อๆบ้างเนาะ ผมก็ใช้นะครับ
เอาฉีดมือฉีดบอดี้ต่อฉีดใต้ลิ้น
ฉีดได้พ่นใต้ลิ้น
ใช้ดีมากเลย
พ่นใต้ อ๋อครับ
ใช้ดีมาก
โอเคนะฮะก็ประทับใจสินค้าเยสไอแคนเนาะ
ครับประทับใจมาก
ก็ จะทำธุรกิจกับเยสไอแคนตลอดไป
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต ตลอดชีวิตครับตบมือให้ด้วยครับ นี่คือคำบอกเล่าผมไม่เกี่ยวนะเป็นคำบอกเล่าจากพ่อแม่พี่น้องด้วยมาที่มาด้วยกันแล้วก็จากยืนยันจากคนที่ใช้เองไงแล้วผมจะบรรยายอะไรเยอะแยะวิชาการไม่ต้อง คำตอบมันอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ ขอบคุณมากครับ